สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน คลิปนี้หญิงมอจะพาเพื่อนๆมานั่งดูปลาคราฟสวยงามกันนะคะ นั่งดูคลายเหงาค่ะ หลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าปลาสวยงามอย่างปลาคราฟนั้น นอกจากจะเป็นปลาสวยงามแล้ว น้องยังสามารถนำมารับประทานได้อีกด้วยนะคะ แถมยังมีรสชาติอร่อย อุดมไปด้วยคุณประโยชน์ในการป้องกันโรคต่างๆอีกด้วยค่ะ ปลาคราฟเป็นปลาสวยงามที่หลายคนทั่วโลกนิยมนำมาเลี้ยงนะคะ และมีความเชื่อว่าการที่เราเลี้ยงปลาคราฟจะนำสิริมงคลและความอุดมสมบูรณ์ทั้งการงานและการเงินมาสู่ครอบครัวของเรา และนอกจากนี้การนั่งดูปลาคราฟเพลินๆก็สามารถช่วยบรรเทาความเครียดของเราได้อีกด้วยค่ะ คนไทยส่วนใหญ่คิดว่าการเลี้ยงปลาคราฟเป็นการเลี้ยงปลาสวยงาม จึงนิยมนำมาเลี้ยงเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวและตัวเอง จึงไม่มีใครนิยมนำปลาคราฟมารับประทานกันค่ะ สำหรับต่างประเทศนั้นเขานำมารับประทานกันมากมายเลยนะคะ ปลาคราฟที่นำมารับประทานได้ต้องมีการเลี้ยงที่มีมาตรฐาน และมีภูมิอากาศและสถานที่สภาพแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ ตามที่เจ้าของช่องไปสืบค้นข้อมูลมา ปลาคราฟมีโอเมก้า 3 ซึ่งมีคุณสมบัติมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของคนเราเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบสมองและประสาท เสริมสร้างสติปัญญาและความจำ และนอกจากนั้นปลาคราฟยังมีคุณสมบัติช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจอีกด้วยนะคะ เพราะว่าปลาคราฟมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ซึ่งดีต่อหัวใจและยังช่วยลดการอักเสบ ยังมีส่วนช่วยลดโอกาสการเป็นโรคไขข้ออักเสบอีกด้วยนะคะ และนอกจากนี้ปลาคราฟยังอุดมไปด้วยโปรตีน เมื่อรับประทานปลาคราฟเข้าไปแล้ว จะไปทำให้เรารู้สึกอิ่มนานขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะคะ และปลาคราฟยังมีคุณสมบัติในการบำรุงสุขภาพดวงตา ส่งเสริมด้านการมองเห็น ปลาคราฟยังบำรุงกระดูก แต่เราต้องรับประทานให้พอดี หากรับประทานมากจนเกินไปอาจทำให้ปริมาณไขมันสูง ซึ่งอาจทำให้มีผลกระทบต่อหัวใจได้นะคะ นอกจากความเชื่อของการเลี้ยงปลาคาร์ฟเพื่อความสวยงามแล้ว ปลาคาร์ฟยังจะนำพาความโชคดีมาให้กับผู้เลี้ยงอีกด้วยนะคะ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักความเจริญรุ่งเรือง นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ การนั่งดูปลาคาร์ฟแหวกว่ายน้ำเล่น ยังมีส่วนช่วยบรรเทาจิตใจคลายเครียด ช่วยให้เราอารมณ์ดีและผ่อนคลายอีกด้วยค่ะ ภาพที่ท่านเห็นน้องวนไปวนมาแบบนี้น้องกำลังแย่งกันกินอาหารนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว คงจะได้รับความเพลิดเพลินไปพร้อมๆกันกับหญิงมอนะคะ ขอกราบขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปของหญิงมอนะคะ ชมคลิปของหญิงมอแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ